สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้พาทัวร์พาทุกคน ไปทำงาน วันนี้หมอกลงอย่างมากเลยหมอกนะคะเนี่ย หมอกหนา ตอนนี้เวลาตี 4ที่พาทัวร์ต้องปั่นจักรยานไปทำงาน อันนี้เริ่มออกจากบ้านเลยนะ อาจจะได้ถ่ายทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะได้หยุดอันนี้ออกมาจากบ้านในซอย ในวันที่ทำงาน บางที่ก็ไม่หยุดนะแต่ทางที่ของราชการนะหยุด แต่ ที่อำเภอที่พาทัวร์ทำก็หยุด แต่พนักงานทำความสะอาดไม่หยุด <laughs> อาจจะปั่นเร็วไปนิดหนึ่งนะเพราะว่า ใช้เกียร์หก <laughs> ใช้เกียร์หกเลย อันนี้ก็จะออกถนนใหญ่ นี่ออกถนนใหญ่ดูมืดเลยอ่ะ ข้างหน้าจะเป็นไฟแดง ก็เริ่มสว่างแล้วนะถ้ามันมีเมฆก็น่าจะสว่าง ดีแล้ว แต่ตอนวันนี้ มันเมื่อคืนมันฝนตก ก็เลยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนกันนะแต่ทางจักรยาน นี่ไฟแดง ก็พอมีรถบ้างแต่ ตอนนี้ พอมีเลย <laughs> พาตัวก็อยู่คนเดียว เลี้ยวนิดนึงไฟเขียวก็จริงเลี้ยวตรงนี้เลย ตรงไหนที่ พาทัวร์เลี้ยวมันจะมีทางโค้งโค้งหนักๆก็ ค่อยๆไปค่อยๆไป จากบ้านเลยนะจากไม่ใช่ออกจากบ้านเลยก็ประมาณหน้าปากซอยบ้าน หมอกหนานะทุกคนหนาจริงหนาถ้าในสายตาของเราอ่ะ มันจะมองว่าเหมือนสว่างสว่างอยู่แต่จริงแล้วมันหนา หนามาก ประมาณ100 เมตร จะมองไม่เห็น แต่100 เมตรเนี่ยแหละ ไม่น่าจะเยอะกว่านั้น อันนี้เนี่ยตรงนี้เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ ตรงนี้เป็นทางโค้งก็ค่อยๆ โค้งเขาเรียกอะไรหักมุม หักมุมแล้วหักศอก นี่ จะถ่ายไปถึงที่จอดจักรยานเลยจอดจักรยานหน้าที่ทำงาน เนี่ยเห็นไหมทุกคน หมอกมันหมอกมาหนาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางฝั่งนี้ไม่ค่อยมีบ้านก็จะเป็นโรงเรียนผ่านโรงเรียนแล้วก็ ผ่าน ดับเพลิงแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโรงงานนิดหน่อยโรงงานไม่ใหญ่ แต่ที่แน่ๆมือพาทัวร์เย็นแล้วค่ะ <laughs> มือแข็งแล้วค่ะ <laughs> นะวันนี้10น่าจะที่ดูอากาศเมื่อวานน่าจะอยู่ที่ 17-18 องศา วันนี้ถ้าไม่มีหมอกนะ ถ้าไม่มีหมอกแล้วก็อันนี้อาจจะสว่างกว่านี้ แล้วก็ตรงนี้มักจะมีกระต่ายแล้วก็ กวาง ปกติจะมองเห็นที่ทำงานแล้วนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย หมอกจริงแล้วก็เขาเอาดินมาถม มันก็เลยไม่มีหญ้ากวางน่าจะไม่ออกมาถึงนี่น่าจะออกแค่กระต่าย มืดนะมืดนะ แล้วถ้ามันเช้ากว่านี้แล้วที่ มันแดดมันออกเนี่ยหมายถึง6 โมง 7 โมงเช้าอ่ะ มันจะ เป็นเหมือนทะเลหมอกเลยมันจะ มืดกว่านี้ แต่ตรงนี้ขอเปลี่ยนเลนนะขอเปลี่ยนเลนเพราะว่าฝั่งข้างหน้าเป็นไฟแดงก็ เปลี่ยนเลนเลยเป็นฝั่งนี้เลยเพราะว่าจะได้ไปจอดจักรยานตรงนี้เลย ที่ทำงานก็อยู่ข้างหน้านี่ค่ะ ถึงแล้วแต่ต้องอ้อมตึกนิดนึง นี่ไฟแดงข้างหน้า อันนี้ไฟแดงข้างหน้านี่อ้อมตึกที่ทำงาน นี่จ้ะ ถึงแล้ว อันนี้ 7 นาทีนะเนี่ย 7 นาทีนี่ถึงที่ทำงานแล้ว พาทัวร์เอาจักรยานขึ้นก่อนนะ นี่ที่จอดจักรยานพาทัวร์ แล้วตรงนี้ก็ถึงต้น เดี๋ยวตรงนี้พาทัวร์ขอจอดจักรยานก่อนนะ แล้วพาทัวร์ก็จะ stop ไว้ก่อนแป๊บนึง เนี่ยพาทัวร์จอดจักรยานไว้ตรงนั้น แล้วก็จะเดินขึ้นตึกหรือจะเดินมาทางข้างๆ 7 นาทีใช่ไหมทุกคน โอ้ย อันนี้เนี่ยตึกใหม่สร้างขึ้นเยอะแยะเลย ตอนแรกเป็นที่โล่งๆ เป็นดอกหญ้าโล่ง เดี๋ยวพาทัวร์จะเข้าประตูทางนี้ เอากุญแจ เอาบัตรก่อน